ใครพร้อมที่จะเรียนภาษาอังกฤษแบบใหม่ไปกับครูส้ม ไปลุยกันเลยค่ะ ตาก halts cross-border goods transport to stem coronavirus หัวข่าวนี้แปลว่าอะไรเรื่องไม่ไกลตัวเลยค่ะ ที่จังหวัดตากเขาทำอะไร ประธานคือตาก ตากทำอะไร halts แปลว่า หยุดชะงัก ไว้ชั่วขณะ ตากทำการสั่งหยุดอะไร ที่เติม s เข้าไปเพราะอะไร เพราะตากเนี่ยที่เราเรียนมาเป็นแกรมมาเหตุผลทางแกรมมาที่เรียนมา เอกพจน์ก็เลยเติม s เข้าไปเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นตากเนี่ยก็ได้ทำการหยุดชะงัก ตรงนี้เป็นสิ่งที่ตากทำการหยุดชะงัก หยุดชะงักการขนส่ง transport เก็บคำศัพท์นะคะ transport แปลว่า การขนส่ง การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศระหว่างแนวชายแดนนั่นเองค่ะ border แปลว่า เขตแดน cross ตรงนี้แปลว่า ข้ามผ่านคำว่า goods ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าดีงามนะคะ เติม s เข้าไปเนี่ย ความหมายเปลี่ยนเลย แปลว่า สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ products โอ้โหศัพท์เยอะเลยค่ะ นั่นคือสินค้านะคะ ดังนั้นตากได้ทำการชะงักการขนส่งห้ามไม่ให้ขนส่งข้ามชายแดน ในการที่จะทำอะไร to stem stem แปลว่าห้ามไม่ให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้น อันนี้เป็นคำกริยานะคะอ่านักเรียนจดไว้ค่ะ ระงับอะไรนักเรียน การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูว่า อ๋อ ครูส้มสอนประมาณนี้ Thai northwestern province of Tak ordered a temporary halt to all movement of goods across the border with Myanmar from Monday until October twenty-fifth in an attempt to stem the possible spread of COVID nineteen from Myanmar นั่นเองอันนี้ประโยคเดียวนะคะ ประธานของประโยคนะคะก็คือกลุ่มนี้มาเป็นกลุ่มเลยค่ะปึ๊บ Thai Northwestern Province of ตาก ก็คือจังหวัดตากนั่นแหละค่ะ แต่เขาขยายเพิ่มเฉยๆว่าจังหวัดตากเป็นจังหวัดที่อยู่ตะวันตกเฉียงเหนือของไทย เวลาแปลแปลหลังมาหน้านะคะ นั่นคือ west แปลว่าตกนั้นตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ของประเทศไทยนั่นคือจังหวัดตากได้ทำการสั่ง นี่ ordered แปลว่าสั่งเป็นกริยาหลักของประโยค สั่งให้มีการ halt เมื่อกี้ครูส้มให้ความหมายไปแล้วจำได้ไหม แปลว่าการหยุดชะงัก ตลอดกาลละนานหรือเปล่าไม่ให้ข้ามกันเลยนะ ก็ไม่ใช่นะ temporary แปลว่าชั่วคราว การหยุดชะงักชั่วคราว สั่งใคร all movement การเคลื่อนไหวในทุกๆเที่ยวสินค้านะคะ ที่ผ่านชายแดน across แปลว่าข้ามนะคะ ที่ข้ามผ่านชายแดนกับประเทศพม่า ตั้งแต่วันจันทร์ อ๋อ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม In an attempt attempt แปลว่าความพยายาม ในความพยายามที่จะ stem ให้ไปแล้วค่ะ แปลว่าอะไรนะ prevent something from happen แปลว่า stop ก็ได้อะ เอาง่ายๆ การชะงัก การระงับนั่นเองค่ะ การระงับนะคะอ่ะ หรือให้อีก อีกคำหนึ่ง stop หรือว่า prevent นั่นแหละค่ะ ระงับอะไร ระงับ the possible spread spread แปลว่าการแพร่ เพื่อระงับการแพร่ระบาดที่เป็นไปได้ของเชื้อโควิดที่มาจากประเทศพม่า ดังนั้นก็ say goodbye กับพม่าไปชั่วคราว จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนั่นเองค่ะ นี่คือการอ่านข่าวแบบเก็บคำศัพท์ไปด้วย นักเรียนได้ศัพท์หลายคำเลยนะคะ ตรงนี้ order แปลว่าอะไรอ่าเอาล่ะ ใครที่ตั้งใจท่องก็คงจะต้องใช้ความจำอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดคุณใช้การคลุกคลีกับข่าวที่อยู่ในมือถือโซเชียลมีเดีย คุณจะเรียนได้มากกว่าแค่การท่องศัพท์นะคะ คุณจะได้ทั้งโครงสร้างประโยคและการใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ตามไลน์ที่ครูให้ไว้นะคะ เราจะมาดูเทคนิคการอ่านข่าวอัดชั่วโมงเพื่อให้เราสามารถประยุกต์อ่านได้เอง โดยที่ไม่ต้องพึ่ง GoogleTranslate